ทุกครั้งก่อนเราจะเอาขี้ผึ้งไป ใช้งานนะพี่น้องเราจะคั้นให้ขี้ผึ้งเนียนก่อนเด้อจ้ะ ถ้ารู้สึกว่าขี้ผึ้งเริ่มติดมือเราก็จะใช้น้ำยาซันไลต์นี่ล่ะพี่น้องซอย อืม คั้นไปเรื่อยๆ เราสังเกตอยู่ที่เนื้อขี้ผึ้งเด้อจ้ะพี่น้องถ้าขี้ผึ้งเนียนนั่นล่ะเราก็ถึงจะเริ่มเอ่อรีดแผ่นขี้ผึ้งเด้อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องคือน้ำยาซันไลต์หรือว่าปรับผ้านุ่มก็ได้พี่น้องที่เราผสมกับน้ำไว้เด้อจ้ะ เอาไว้ถ้า พรมกับขี้ผึ้งของเรา อืม เพื่อให้ ขี้ผึ้งบ่ติดมือแล้วก็บ่ติดแผ่นไม้ของเราเด้อจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆพี่น้อง เรากะว่าเราเอาขี้ผึ้งมา เอ่อ เราก็กะว่าเรารีดได้ประมาณแผ่นหนึ่งน่ะพี่น้องอืม นี่ นี่คือเหล็กพี่น้องเหล็กที่เรากำหนดความหนาของขี้ผึ้งนั่นเองนะจ๊ะ อืม อ่าเป็นการกำหนดความหนาของขี้ผึ้งก่อนเราจะไปปั้นงานพี่น้อง การ พอเราไปปั้นงานแล้วความหนาเพิ่นก็จะได้ตามตามที่เรากำหนดไว้เลยจ้ะพี่น้อง เริ่มรีดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ขี้ผึ้งนี่เราผสมเป็นสีขาวเด้อจ้ะ อยู่ที่เราจะผสมเด้อจ้ะพี่น้องสีขี้ผึ้ง เป็นฝุ่นขาวเนาะจ้ะ ใช้เหล็กรีดไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่า น้ำหนักมือกดให้ เอ่อ กำหนดกำเอ่อกำกำหนดน้ำหนักมือ ให้ได้เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ค่อยรีดไป ขี้ผึ้งหนึ่งก้อนที่เราเอ่อเอามาคั้นนี่พี่น้องเราก็จะได้แผ่น แผ่นขี้ผึ้งที่เรารีดนี่ได้หนึ่งแผ่นพอดีเลยจ้ะ รีดไปจนสุด สุดเอ่อความยาวของไม้กระดานที่เราเอามารองแผ่นขี้ผึ้งไว้เด้อจ้ะนี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็จะมากรีดพี่น้อง ใช้มีดกรีดแผ่น กรีดขอบพี่น้องกรีดออก นี่ นี่จ้ะ ได้แล้วพี่น้อง ได้ขี้ผึ้งไปใช้งานแล้วพี่น้องหนึ่งแผ่น ค่อยๆลอกพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ อืมค่อยดึง นี่เด้อจ้ะคือขี้ผึ้งแผ่นขี้ผึ้งที่เรารีดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง